เรือลำใหญ่ของเด็กตัวน้อย เรือลำหนึ่งแล่นออกมาท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ หนึ่งเดือนผ่านไปได้พบกับตำราความรู้ลึกลับ ผ่านไปอีกเดือนก็พบกับสมบัติสุดหรูหราที่มีค่ามากมาย ผ่านไปอีกหน่อยก็พบกับเรือของเพื่อนๆอีกเยอะแยะ วันหนึ่งเมื่อพายุโหมกระหน่ำเข้ามา เรือรอบๆก็ค่อยๆหายไปทีละลำทีละลำ บางคนที่เรือแตกก็เข้ามาพึ่งพาเรือลำน้อยลำนี้ และเรือลำนี้ก็ยังคงแล่นต่อไประหว่างทางพวกเขาได้เจอกับสมบัติมากมาย เพื่อนพ้องอีกมายมาก เรือก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น จนวันหนึ่งเรือลำนี้พายต่อไปอีกไม่ไหว คงต้องทิ้งบางอย่างไว้บ้างแล้วล่ะ แล้วเราจะทิ้งอะไรดี บางคนทิ้งหีบสมบัติเลอค่า บางคนทิ้งตำราความรู้ บางคนปล่อยให้เพื่อนได้เติบโตไปในทางของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าทิ้งเรือแห่งความเป็นเด็กลำนี้นะ พายต่อไปเพื่อได้เจอกับแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่เด็กคนนั้นเคยฝันถึง สุขสันต์วันเด็กครับ